ใครจะซ้ำเติมก็เชิญเลยครับ ผมเองก็ผิดหวังเช่นกัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Skill อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ครับแอดมินก็ยังอยู่ในประเด็นดราม่าครับ เกี่ยวกับคู่มวยของเสือแบล็คทอพราน สี่สิบเก้า กับทางด้านเคียมรันนาบติครับ ซึ่งก็ถือว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับคู่นี้สรุปก็คือทางด้านเคียมรันนั้นเป็นคนที่กดน็อกทางด้านเสือแบล็คเป็นการย้ำชัยไปสองไฟต์ติดครับทั้งนอกศึกสังเวียนวัน และก็ในศึกสังเวียนวันในไฟต์ที่ผ่านมาเมื่อกี้ในศึกวันลุมพินีที่ หกสิบแปด ซึ่งณตอนนี้ครับทางด้านเสือแบล็คเองเสียสถิติการแพ้ในศึกสังเวียนวันเป็นครั้งแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไฟต์ที่เจ็ดของเจ้าตัวนั้น เจอทางด้านคู่ปรับเก่าอย่างเคียมรันนาบติง้างหมัดไกลๆจากรัสเซียมาหยุดสถิติของทางด้านเสือแบล็คเป็นที่เรียบร้อยครับก็ถือว่ายังคงเดินหน้าต่อไปนะครับสำหรับสถิติไร้พ่ายของทางด้านเคียมรันประมาณ ยี่สิบเอ็ด ไฟต์โดยประมาณครับซึ่งเจ้าตัวไม่เคยแพ้ใครเลยครับไม่ว่าจะเป็นนอกศึกสังเวียนวันหรือในศึกสังเวียนวันที่เจ้าตัวเข้ามาสามไฟต์ล่าสุดนั้นไม่แพ้ใครเลยและได้เซ็นสัญญาวันใหญ่เป็นที่เรียบร้อยเรียกได้ว่าสรรพคุณหรือคุณภาพของเจ้าตัวนั้นถือว่าทั่วโลกยอมรับณตอนนี้ครับซึ่งรูปเกมวันนั้นครับก็ถือว่าสรุปออกมาสั้นๆเป็นจังหวะที่เสือแบล็คอาจจะถอยดูเชิงก่อนครับซึ่งก็เข้าทางทางด้านเคียมรันเลยครับเป็นฝ่ายที่ได้เลือกออกอาวุธเดินกระหน่ำเดินจดเดินจ้องและก็มีจังหวะครับที่เห็นได้ชัดๆนะครับว่าเสือแบล็คนั้นเหวี่ยงหมัดไปเคียมรันดึงหน้าหลบฮุกซ้ายเต็มๆซึ่งเป็นลูกเก่งมากๆของมวยสไตล์รัสเซียเปรี้ยงเดียวเสือแบล็คลงไปกองอยู่กับพื้นกรรมการนับแปดนับสิบแทบไม่ลุกขึ้นยืนสุดท้ายเสือแบล็คพ่ายไปในที่สุดครับก็ถือว่ายอมรับสุดๆนะครับสำหรับทางด้านเสือแบล็คแล้วก็ทางด้านเคียมรันครับทั้งคู่ลงมาจากเวทีก็ถือว่า respect แล้วก็ให้เกียรติกันมากๆครับสำหรับทั้งสองคนซึ่งมันจะเป็นไฟท์ที่สั้นๆครับแต่คุณภาพเหลือล้นจริงๆครับเราได้เห็นมวยเก่งๆแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝีมือครับขึ้นมาบนเวทีสุดท้ายต้องวัดกันที่จังหวะและก็โอกาสจบสกอร์ครับสุดท้ายก็อย่างที่เห็นครับเปรี้ยงเดียวผ่านแต่ว่าหลังจากนั้นเองครับโอ้โหแฟนมวยหลายฝ่ายครับเรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์นั้นเละเทะเลยทีเดียวครับลองไปเปิดลองไปอ่านดูครับก็ถือว่ามีดราม่าพอสมควรครับสำหรับการชกของเสือแบล็คในไฟต์นี้ซึ่งหลังจากที่จบเกมลงไปครับทางด้านเสือแบล็คเองก็ออกมาโพสต์ชี้แจงครับในเรื่องประเด็นของไฟต์นี้ว่าเจ้าตัวนั้นมีความรู้สึกอย่างไรเดี๋ยวเราลองไปฟังพร้อมๆกันเลยครับทางด้านเสือแบล็คทอพราน สี่สิบเก้า ครับออกมาโพสต์แจงเกี่ยวกับไฟต์ล่าสุดว่าสวัสดีครับผมผมเสือแบล็คทอพราน สี่สิบเก้า ต้องขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังตัวผมเองก็ผิดหวังเช่นกันใครจะซ้ำเติมก็เชิญเลยครับใครที่ยังอยู่ให้กำลังใจกันอยู่ก็ขอขอบคุณมากๆครับตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นแล้วเสียใจไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาผมจะสู้ต่อไปครับไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอนถ้าผมไม่ตายจากโลกนี้ไปก่อนหวังว่าสักวันผมจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปเทียบกับเขาให้ได้ครับ ขอบคุณแฟนมวยทุกคนที่ยังเป็นกำลังใจให้กันอยู่ครับ เคียมรันเขาเก่งเนอะชกกับผมสองครั้ง ผมไม่เจ็บตัวเลย แต่หลับไม่รู้เรื่องเลย <laughs> สู้ใหม่ พรุ่งนี้ยังมีเสมอ เสือแบล็คขอบคุณครับ และนี่ครับก็คือโพสต์จากใจของทางด้านเสือแบล็คครับ หลังจากที่หลับสนิทสิทธิ์หามลงลงมาจากเวที ซึ่งเจ้าตัวนั้นครับไม่ได้ติดใจอะไรทั้งสิ้นครับ และก็ไม่มีประเด็นอะไรที่ต้องคาใจครับ ทางด้านเสือแบล็คครับมีแต่ชื่นชมทางด้านเคียมรันว่าเขาเก่งจริง ๆ ครับ ซึ่งชกสองไฟต์ครับทางด้านเสือแบล็คไม่เจ็บตัวเลยครับ แต่หลับสนิทเลยครับโอ้โหทางด้านเสือแบล็คเองก็ถือว่าเรื่องหัวจิตหัวใจ และก็เรื่องของการให้เกียรติครับ ถือว่าระดับโลกก็ถือว่าเป็นที่น่ายกย่องครับสำหรับเรื่องจิตใจของทางด้านเสือแบล็คทอพราน สี่สิบเก้า ก็ถือว่าชัดเจนครับสำหรับทางด้านเสือแบล็คในการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับไฟต์ล่าสุดครับ ซึ่งมีประเด็นดราม่าอย่างมากมายครับสำหรับแฟนมวย ซึ่งก็ถือว่าเรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ครับตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นทางทิศตะวันออกครับ แสดงว่ายังมีพรุ่งนี้ให้เราแก้ไขเสมอครับ ก็ถือว่าสุดโหดจริงๆครับสำหรับทางด้านเคียมรันนาบติคนนี้ครับ ซึ่งมาดูที่ ranking ก่อนครับ โอ้โหไฟต์ต่อไปเจอกับใครดี หลังจากที่เขานั้นได้เข้ามาสู่ศึกสังเวียนวัน และเขายัง respect ONE Championship ครับ วันนี้คือศึกสังเวียนครับในการต่อสู้อันดับหนึ่งของโลกครับสำหรับทางด้านเคียมรัน แอดมินก็โชว์ขึ้นมานะครับในอันดับ ranking ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็บอกว่าไฟต์ต่อไปอยากเจอกับ ranking อันดับ สอง อย่างน้องโอฮาม่ามวยไทยครับ เอ๊ะ หรือว่านี่จะเป็นแผนในการปีน ranking ของทางด้านเคียมรัน เออ อันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ว่านักชกคนนี้ครับ ไม่ว่าจะชกกับใครครับ เดือดระห่ำเป็นที่ติดตาติดใจของแฟนมวยชาวไทย และก็ติดตาแฟนมวยชาวโลกไปแล้วครับสำหรับทางด้านเคียมรัน วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ แอดมินขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ